บรรยากาศความเงียบงันที่แผ่ปกคลุมตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชาในเวลานี้ ไม่ใช่ความสงบสุขที่ใครหลายคนโหยหา แต่มันคือความตึงเครียดที่รอวันระเบิดออกอย่างรุนแรงยิ่งกว่าครั้งไหนในประวัติศาสตร์ เมื่อรัฐบาลไทยภายใต้การนำของรัฐบาล รักษาการได้ตัดสินใจขั้นเด็ดขาดที่สั่นสะเทือนไปทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยการประกาศยกเลิก เอ็ม โอ ยู หรือบันทึกความเข้าใจทุกฉบับที่เคยทำไว้กับกัมพูชาอย่างถาวร คำว่าพอทีถูกเปล่งออกมาจากศูนย์กลางอำนาจในกรุงเทพมหานคร ท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ที่ยังคงดังกึกก้องอยู่ตามแนวปะทะในจังหวัดสระแก้วและศรีสะเกษ การตัดสินใจนี้ไม่ใช่เพียงแค่การตอบโต้ทางการทหาร แต่เป็นการปิดประตูตายทางการทูตและเศรษฐกิจที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงประเทศเพื่อนบ้านมาอย่างยาวนาน ยุทธศาสตร์ใหม่ของไทยถูกขับเคลื่อนด้วยหลักการปกป้องอธิปไตยแบบไร้ข้อต่อรอง เมื่อความจริงใจที่ไทยมอบให้ถูกตอบแทนด้วยทุ่นระเบิดสังหารบุคคลและการโจมตีพื้นที่พลเรือนด้วยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นับหมื่นลูก การยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทุกฉบับหมายถึงการที่ไทยจะไม่ยอมรับเส้นแบ่งเขตแดนที่คลุมเครืออีกต่อไป และพร้อมจะใช้แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น เพื่อสถาปนาเขตแดนที่ถูกต้องตามกฎหมาย และสิทธิอันชอบธรรมของคนไทย ทันทีที่คำสั่งนี้ถูกประกาศออกมา กองกำลังบูรพาและกองกำลังสุรนารี ได้ยกระดับการควบคุมพื้นที่ชายแดนสู่ระดับสูงสุด รถถัง วี ที สี่ และรถหุ้มเกราะ บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง ได้เคลื่อนตัวเข้าประจำจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ไม่ใช่เพื่อตั้งรับอีกต่อไป แต่เพื่อปิดล็อกทุกเส้นทางเข้าออกอย่างสมบูรณ์แบบ เส้นทางการค้าชายแดนที่เคยคึกคักและสร้างรายได้มหาศาลให้กับกลุ่มอิทธิพลในพนมเปญ บัดนี้กลายเป็นอัมพาตเพียงในชั่วข้ามคืน ปริมาณการค้าที่เคยไหลผ่านด่านถาวรหลักลดฮวบลงเหลือไม่ถึงร้อยละ ศูนย์จุดห้า นี่คือการเปิดฉากสงครามเศรษฐกิจที่ไทยใช้จุดแข็งเชิงโครงสร้าง บีบคั้นจนกัมพูชาต้องหายใจไม่ออก ท่ามกลางความตื่นตระหนกของรัฐบาลตระกูลฮุนที่ประเมินความอดทนของไทยต่ำเกินไป ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุว่าในกรุงพนมเปญเริ่มมีกระแสความวุ่นวายเกิดขึ้นในระดับนโยบาย เพราะพวกเขาตระหนักดีว่าหากปราศจากสินค้าและพลังงานจากไทย กัมพูชาจะเผชิญกับสภาวะล่มสลายในเวลาอันสั้น แต่ฝั่งไทยยังคงนิ่งสงบและเย็นเยือกดุจภูเขาน้ำแข็ง การโจมตีทางอากาศของฝูงบิน เอฟ สิบหก ที่เคยทำลายคลังอาวุธและรังสแกมเมอร์ก่อนหน้านี้ เป็นเพียงบทเริ่มต้นของการแสดงแสนยานุภาพที่เหนือชั้นกว่า แต่หมัดน็อกที่แท้จริงคือการตัดขาดความสัมพันธ์เชิงโครงสร้างทั้งหมดที่เคยผูกมัดไทยไว้ ภายใต้เงื่อนไขที่เสียเปรียบ บัดนี้แผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วในพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรกำลังถูกทวงคืนด้วยอำนาจทางทหารและกฎหมายที่เข้มงวดที่สุด โดยไม่มีคำว่าเจรจาตราบใดที่ภัยคุกคามยังไม่สิ้นสภาพไปจากแผ่นดินแม่ ความโกลาหลที่เกิดขึ้นในฝั่งกัมพูชาไม่ได้เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่มันรุนแรงและรวดเร็วดุจคลื่นสึนามิทางเศรษฐกิจที่ซัดเข้าใส่หัวใจของประเทศอย่างจัง ทันทีที่คำประกาศยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทุกฉบับของไทย มีผลบังคับใช้ และด่านทางการค้าทั่วประเทศถูกปิดตายอย่างไม่มีกำหนด สินค้าอุปโภคบริโภคกว่าร้อยละแปดสิบที่กัมพูชาต้องพึ่งพาจากประเทศไทย กลายเป็นของหายากในชั่วข้ามคืนภายในเวลาไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมง ราคาไข่ไก่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และน้ำมันพืชในตลาดปอยเปต และกรุงพนมเปญพุ่งสูงขึ้นกว่า สาม เท่าตัว แต่ที่เลวร้ายยิ่งกว่าคือวิกฤตพลังงาน เมื่อน้ำมันเชื้อเพลิงที่เคยไหลผ่านท่อและรถบรรทุกจากไทยถูกตัดขาดปั๊มน้ำมันเกือบทั่วประเทศต้องปิดตัวลง ส่งผลให้ระบบขนส่งมวลชนและภาคการผลิตหยุดชะงักอย่างรุนแรง ภาพที่ปรากฏในสื่อโซเชียลของชาวกัมพูชาคือการต่อคิวยาวเหยียดเพื่อแย่งชิงอาหารและน้ำดื่ม จนในที่สุดความกดดันที่สะสมมานานก็ระเบิดออกเป็นจลาจลในหลายพื้นที่ ประชาชนที่หิวโหยและโกรธแค้นเริ่มรวมตัวกันทำลายร้านค้าและคลังสินค้าของกลุ่มทุนใกล้ชิดรัฐบาล เพราะเชื่อว่ามีการกักตุนสินค้าไว้เพื่อเก็งกำไร ในย่านเศรษฐกิจสำคัญของกัมพูชา เสียงไซเรนจากรถตำรวจและรถหุ้มเกราะของทหารดังกึกก้อง เพื่อพยายามควบคุมสถานการณ์ แต่ดูเหมือนว่าอำนาจปืนจะไม่สามารถต้านทานความหิวโหยของประชาชนได้ ข้อมูลเชิงลึกจากนักวิเคราะห์ระบุว่ากัมพูชากำลังเผชิญกับภาวะช็อกทางโครงสร้าง เนื่องจากระบบโลจิสติกส์ของพวกเขาถูกออกแบบมาให้เชื่อมต่อกับไทยเป็นหลัก เมื่อเส้นเลือดใหญ่ถูกตัดขาด ร่างกายของเศรษฐกิจกัมพูชาก็เข้าสู่ภาวะโคม่าทันที แม้รัฐบาลพนมเปญจะพยายามร้องขอความช่วยเหลือจากมิตรประเทศอย่างเวียดนามหรือจีน แต่ปัญหาคอขวดด้านโครงสร้างพื้นฐานและการขนส่งทางเรือ ที่ไม่สามารถทดแทนปริมาณการค้าทางบกจากไทยได้ทันท่วงที ทำให้สถานการณ์ยิ่งดิ่งลงเหว ในขณะเดียวกันที่แนวชายแดนฝั่งไทยเนี่ยทหารไทยยังคงรักษาความสงบและมีระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด พวกเขามองข้ามรั้วลวดหนามไปยังความวุ่นวายที่เกิดขึ้นด้วยแววตาที่เรียบเฉย แต่ระแวดระวัง การปิดชายแดนครั้งนี้ไม่ใช่แค่การกักขังสินค้า แต่เป็นการประกาศให้โลกเห็นว่าไทยจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบหรือคุกคามอธิปไตย แล้วยังได้รับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกลับไปอีกต่อไป ทุกๆตู้คอนเทนเนอร์ที่หยุดนิ่งอยู่ที่ด่านคลองลึกคือเครื่องยืนยันว่าราคาของความก้าวร้าวนั้นแพงเพียงใด รัฐบาลไทยได้สั่งการให้หน่วยงานความมั่นคง ยกระดับการป้องกันการลักลอบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายอย่างสูงสุด เนื่องจากคาดการณ์ว่าหากสถานการณ์ในกัมพูชายังไม่ดีขึ้น จะเกิดคลื่นผู้อพยพขนาดใหญ่ที่พยายามหนีความตายและความหิวโหยเข้ามายังฝั่งไทย ซึ่งไทยได้จัดเตรียมพื้นที่กักกัน และกระบวนการคัดกรองอย่างเป็นระบบเพื่อไม่ให้กระทบต่อความมั่นคงภายในประเทศ นี่คือยุทธศาสตร์การบีบให้ยอมจำนนโดยไม่ต้องใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียวในระยะยาว แต่ในระยะสั้น มันคือบททดสอบที่โหดเหี้ยมที่สุดสำหรับผู้ปกครองในพนมเปญว่าจะเลือกศักดิศรีที่กินไม่ได้ หรือปากท้องของประชาชนที่กำลังลุกเป็นไฟ ความแตกร้าวที่เริ่มปรากฏในโครงสร้างอำนาจของพนมเปญไม่ได้หยุดอยู่แค่ในตลาดหรือท้องถนนแต่ได้ลุกลามเข้าไปถึงหัวใจสำคัญของความมั่นคง นั่นคือภายในกองทัพกัมพูชาเองข้อมูลลับที่ถูกเปิดเผยผ่านสื่อระดับโลก สะท้อนให้เห็นภาพเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึงเมื่อทหารระดับปฏิบัติการของกัมพูชาเริ่มหันปากกระบอกปืนเข้าหากันเองในพื้นที่ใกล้แนวชายแดนไทย สาเหตุหลักมาจากความกดดันมหาศาลและการขาดแคลนเสบียงอาหารอย่างหนักหลังจากที่เส้นทางส่งกำลังบำรุงจากไทยถูกปิดตายทหารที่เคยได้รับคำสั่งให้ประจำการในจุดยุทธศาสตร์ต้องเผชิญกับสภาวะหิวโหยและความไม่ชัดเจนในคำสั่งจากส่วนกลางความจงรักภักดีที่เคยถูกสร้างขึ้นด้วยผลประโยชน์เริ่มพังทลายลงเหมือนโดมิโนเมื่อพวกเขามองเห็นว่าในขณะที่ประชาชนและทหารชั้นผู้น้อยกำลังอดตายแต่กลุ่มผู้มีอำนาจในพนมเปญกลับยังคงรักษาความมั่งคั่งไว้ได้อย่างเหนียวแน่น เหตุการณ์การปะทะกันเองระหว่างหน่วยทหารกัมพูชาไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือสัญญาณของภาวะรัฐล้มเหลวที่กำลังก่อตัวขึ้นการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ของไทยได้กลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ดึงเอาความขัดแย้งภายในที่สุกงอมออกมาสู่สายตาชาวโลก ในขณะเดียวกันฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยยังคงทำการบินลาดตระเวนรบอย่างต่อเนื่องตามแนวชายแดนเพื่อเป็นการป้องปรามและส่งสัญญาณว่าน่านฟ้าไทยคือเขตหวงห้ามเด็ดขาด เสียงเครื่องยนต์เจ็ตที่ดังกึกก้องเหนือพรมแดนเปรียบเสมือนเสียงเตือนแห่งอำนาจที่เหนือกว่า ซึ่งสร้างความกดดันทางจิตวิทยาต่อทหารกัมพูชาในแนวหน้าอย่างรุนแรงนักวิเคราะห์ด้านภูมิศาสตร์การเมืองมองว่ายุทธวิธีของไทยในครั้งนี้คือการใช้ความเงียบสยบความเคลื่อนไหวโดยให้แรงกดดันจากภายในกัมพูชาเป็นตัวจัดการกับผู้ปกครองเอง ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องส่งทหารข้ามพรมแดนไปแม้แต่ก้าวเดียวแต่การตัดสินใจตัดความสัมพันธ์เชิงโครงสร้างและการปิดประตูการค้ากลับ ส่งผลทำลายล้างรุนแรงยิ่งกว่าอาวุธชนิดใดๆท่ามกลางสถานการณ์ที่เลวร้ายลงเรื่อยๆ รัฐบาลกัมพูชาพยายามหันไปพึ่งพามิตรประเทศอย่างจีนเพื่อหาทางออกแต่ดูเหมือนว่ามังกรแห่งเอเชียเองก็เริ่มแสดงอาการลังเลเนื่องจากความวุ่นวายในกัมพูชาเริ่มส่งผลกระทบต่อการลงทุนและเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จีนได้วางรากฐานไว้การที่ไทยประกาศจุดยืนที่แข็งกร้าวและไม่ยอมถอยแม้แต่นิ้วเดียวทำให้จีนต้องชั่งน้ำหนักอย่างหนัก ระหว่างการสนับสนุนพันธมิตรที่กำลังล่มสลายกับการรักษาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่มั่นคงกับไทย ในวินาทีนี้พนมเปญกำลังติดอยู่ในกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้นจากการพยายามท้าทายอธิปไตยของไทย และคำตอบเดียวที่พวกเขาจะได้รับจากกรุงเทพมหานครในเวลานี้คือความนิ่งเฉยที่ทรงพลังที่สุดจนกว่าการกระทำที่เป็นปรปักษ์ทั้งหมดจะสิ้นสุดลง และมีการชดใช้อย่างสาสมต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับแผ่นดินไทย การฉีกหน้าประวัติศาสตร์ทางการทูตด้วยการยกเลิกบันทึกความเข้าใจ หรือ เอ็ม โอ ยู ทุกฉบับอย่างเป็นทางการ โดยรัฐบาลไทยได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้กัมพูชาตกอยู่ในสภาวะโดดเดี่ยวทางภูมิรัฐศาสตร์ อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบหลายทศวรรษ ยุทธศาสตร์ของไทยในครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การปิดด่านพรมแดนทางบก แต่เป็นการปิดล้อมทางกฎหมายและอธิปไตย ที่ทำให้กัมพูชาสูญเสียอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศ ไปโดยปริยาย เมื่อไม่มีกรอบของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ หรือ เอ็ม โอ ยู อื่นๆ มาค้ำจุนการเจรจา ประเทศไทยได้ประกาศชัดเจนต่อสภาคองเกรส และองค์การสหประชาชาติว่า จากนี้ไปไทยจะยึดถือแนวเขตแดนตามแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น ของไทยและอนุสัญญาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นบรรทัดฐานเพียงหนึ่งเดียว การขยับมาครั้งนี้เปรียบเสมือนการตัดเส้นเลือดหล่อเลี้ยงที่พนมเปญเคยใช้ เพื่อขยายอิทธิพลเหนือพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรพลังงานมูลค่ามหาศาลมหาศาลในอ่าวไทย ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังรุมเร้าจนเกิดการจลาจลในเมืองใหญ่ของกัมพูชา ข้อมูลจากวงในระบุว่ากลุ่มชนชั้นนำและเครือข่ายธุรกิจของตระกูลฮุนเริ่มแสดงอาการระส่ำระสายอย่างหนัก เนื่องจากทรัพย์สินและเส้นทางการฟอกเงินที่เคยไหลผ่านคาสิโนตามแนวชายแดนถูกตัดขาดลงอย่างสิ้นเชิง สถานบันเทิงและการพนัน ที่เคยรุ่งเรืองในปอยเปตและบาเวตบัดนี้ กลายเป็นเมืองร้างที่เต็มไปด้วยความเงียบงัน และซากปรักหักพังจากการประท้วงของพนักงานที่ไม่ได้ค่าจ้าง ในขณะเดียวกันท่าทีของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียนก็อยู่ในสภาวะกลืน ไม่เข้าข่ายไม่ออก แม้จะมีการเรียกร้องให้มีการเจรจา แต่ไทยยังคงยืนกรานอย่างแข็งกร้าวว่า อธิปไตยของชาติไม่ใช่สิ่งที่นำมาแลกเปลี่ยนบนโต๊ะเจรจาได้อีกต่อไป ตราบใดที่กัมพูชายังไม่ถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ทับซ้อน และยุติการรุกล้ำแนวพรมแดนอย่างเป็นรูปธรรม การที่ไทยเลือกใช้ไม้แข็งในครั้งนี้ ยังได้รับกระแสตอบรับอย่างท่วมท้นจากประชาชนชาวไทยทุกภาคส่วน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียวของชาติในยามวิกฤต ความพยายามของกัมพูชาที่จะนำประเด็นนี้ไปสู่ศาลโลก ถูกสกัดกั้นด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และแผนที่ชุดใหม่ที่ไทยเตรียมพร้อมมาอย่างดี การโดดเดี่ยวทางเศรษฐกิจที่ไทยบังคับใช้ เริ่มส่งผลถึงขั้นวิกฤตต่ออุตสาหกรรมสิ่งทอของกัมพูชา ซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศ เนื่องจากวัตถุดิบและอุปกรณ์เครื่องจักรจำนวนมาก ต้องนำเข้าผ่านท่าเรือแหลมฉบังและขนส่งทางบกผ่านพรมแดนไทย เมื่อประตูบานนี้ปิดลง โรงงานหลายร้อยแห่งในกัมพูชาต้องปิดตัวลง ส่งผลให้คนงานนับแสนคนกลายเป็นคนว่างงาน และกลายเป็นเชื้อไฟชั้นดี ที่เติมลงในกองเพลิงแห่งความวุ่นวายภายในประเทศ นี่คือผลลัพธ์ของนโยบายต่างประเทศที่ผิดพลาดของพนมเปญที่พยายามเล่นเกมอันตรายกับเพื่อนบ้านที่มีอำนาจเหนือกว่าในทุกมิติ และในเวลานี้ประเทศไทยกำลังพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องปกป้องผลประโยชน์ของชาติไทยสามารถเปลี่ยนจากประเทศที่โอบอ้อมอารีเป็นกำแพงเหล็กที่ไม่มีใครสามารถก้าวข้ามได้แม้เพียงเซนติเมตรเดียวเสียงตะโกนแห่งความโกรธแค้นที่เคยถูกปลุกปั่นด้วยวาทกรรมเลือด ต้องชดใช้ด้วยเลือดตามสื่อโซเชียลของกัมพูชาบัดนี้ได้เปลี่ยนทิศทางจากการโจมตีประเทศไทยกลับมาเป็นการตั้งคำถามต่อความล้มเหลวของรัฐบาลตนเองอย่างรุนแรงความพยายามของผู้นำกัมพูชาที่ใช้โฆษณาชวนเชื่อเพื่อสร้างความเกลียดชังต่อคนไทย เริ่มไม่ได้ผลอีกต่อไปเมื่อปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตของประชาชนถูกทำลายลงจนหมดสิ้นข้อมูลที่ถูกส่งต่อกันอย่างลับๆในกลุ่มข้าราชการระดับสูงของกัมพูชาระบุว่า สภาวะการคลังของประเทศเข้าสู่ระดับติดลบ และทุนสำรองระหว่างประเทศกำลังลอยหลอลงในอัตราที่น่าตกใจ การที่ไทยยกเลิกบันทึกความเข้าใจทุกฉบับเปรียบเสมือนการถอนเสาเข็มหลักที่ค้ำจุนเศรษฐกิจลูกโซ่ของกัมพูชาเอาไว้ เมื่อไม่มีความชัดเจนทางกฎหมายและการค้านักลงทุนต่างชาติที่เคยใช้กัมพูชาเป็นฐานการผลิตต่างพากันระงับแผนการลงทุนและเตรียมย้ายฐานไปยังประเทศเวียดนามหรือลาวแทนท่ามกลางบรรยากาศที่มืดมนนี้มีรายงานว่าผู้นำระดับสูงของกัมพูชาบางกลุ่ม เริ่มมีการโยกย้ายทรัพย์สินและครอบครัวออกไปยังต่างประเทศซึ่งยิ่งเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับการจลาจลในเมืองหลวงพนมเปญให้ทวีความรุนแรงขึ้นไปอีกประชาชนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าในขณะที่พวกเขาไม่มีแม้แต่น้ำสะอาดจะดื่มแต่ผู้ปกครองกลับมีทางหนีทีไล่เตรียมไว้พร้อมสารในทางกลับกันที่กองบัญชาการกองทัพไทยแผนยุทธการพยัคฆ์คำรามได้ถูกนำมาใช้อย่างเต็มรูปแบบควบคู่ไปกับแผนยุทธบดินทร์โดยมีการประสานงานระหว่างกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศอย่างเป็นเอกภาพการติดตั้งระบบเรดาร์ตรวจการระยะไกลและรบกวนสัญญาณสื่อสารในพื้นที่ชายแดนทำให้กองทัพกัมพูชาตกอยู่ในสภาพหูหนวกตาบอด ไม่สามารถประสานงานระหว่างหน่วยรบต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพการใช้โดรนตรวจการของไทยที่บินวนอยู่เหนือพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้ทุกความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามถูกบันทึกและวิเคราะห์ด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์หากมีการขยับเขยื้อนของปืนใหญ่หรือจรวดหลายลำกล้อง แม้เพียงเซนติเมตรเดียวฝูงบินขับไล่ของไทยก็พร้อมที่จะเข้าทำลายล้างเป้าหมายในทันที ยิ่งไปกว่านั้นการที่ไทยประกาศปิดประตูตายทางการค้ายังรวมไปถึงการพิจารณาระงับการส่งกระแสไฟฟ้าข้ามพรมแดนในพื้นที่ยุทธศาสตร์ซึ่งหากคำสั่งนี้มีผลบังคับใช้จะทำให้โรงงานอุตสาหกรรมและระบบสาธารณูปโภคในหลายจังหวัดของกัมพูชาต้องหยุดทำงานโดยสมบูรณ์ สถานการณ์ในเวลานี้ไม่ใช่เพียงแค่ความขัดแย้งเรื่องเส้นเขตแดนอีกต่อไปแต่คือการจัดระเบียบอำนาจใหม่ในภูมิภาคที่ประเทศไทยกำลังแสดงบทบาทเป็นผู้นำอย่างสง่างามและเด็ดขาด ความเงียบจากฝั่งไทยคือความน่าเกรงขามที่พนมเปญไม่เคยสัมผัสมาก่อน และทุกวินาทีที่ผ่านไปคือการนับถอยหลังสู่การล่มสลายของอำนาจที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการคุกคามและการฉวยโอกาส ท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้าเหนือแนวเทือกเขา บรรทัดภาพความวุ่นวายและเสียงตะโกนแห่งการต่อสู้ในกัมพูชา เริ่มถูกแทนที่ด้วยความเงียบงันแห่งความสิ้นหวัง นี่คือจุดจบของบทเรียนราคาแพงที่พนมเปญต้องจ่ายจากการพยายามท้าทายอำนาจของประเทศไทย การประกาศยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทุกฉบับอย่างถาวรไม่ใช่เพียงการแก้แค้นทางการเมือง แต่มันคือการสถาปนาระเบียบใหม่ที่ไทยจะเป็นผู้กำหนดทิศทางเพียงผู้เดียวในพื้นที่อธิปไตยของตนเอง ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ความพยายามในการเจรจาบนพื้นฐานของความประนีประนอมถูกตีความว่าเป็นความอ่อนแอ แต่ในวันนี้กองทัพไทยและรัฐบาลไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เมื่อความอดทนสิ้นสุดลงเนี่ยพลังอำนาจที่แท้จริงของสยามนั้น รุนแรงและเบ็ดเสร็จเพียงใด การปิดประตูตายทางการค้าชายแดนร้อยละหนึ่งร้อยได้กลายเป็นหมัดน็อกที่ทำให้ระบบเศรษฐกิจของกัมพูชาล่มสลายลงอย่างสมบูรณ์ และแม้ในอนาคตจะมีการพยายามรื้อฟื้นความสัมพันธ์ แต่ทุกอย่างจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป ไทยได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ว่าการละเมิดข้อตกลงและอธิปไตยของไทย จะต้องแลกมาด้วยความพินาศย่อยยับทางเศรษฐกิจและการโดดเดี่ยวในเวทีโลก ในขณะที่ประชาชนชาวกัมพูชายังคงเผชิญกับภาวะขาดแคลนสินค้าและพลังงานอย่างหนัก สิ่งที่พวกเขาได้รับรู้จากเหตุการณ์นี้คือความจริงที่เจ็บปวดว่า ผู้นำของพวกเขาได้ขายอนาคตของชาติ เพื่อแลกกับความทะเยอทะยานที่ว่างเปล่า ข้อมูลจากหน่วยงานวิเคราะห์ความมั่นคงระดับนานาชาติชี้ให้เห็นว่า กัมพูชาต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบ ปี ในการฟื้นฟูโครงสร้างเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นจากนักลงทุน ให้กลับมาได้เพียงครึ่งหนึ่งของเดิม หากพวกเขายังไม่เปลี่ยนท่าทีและยอมรับในสิทธิอันชอบธรรมของประเทศไทยอย่างแท้จริงสำหรับประเทศไทย ความสำเร็จในครั้งนี้ไม่ได้วัดกันที่จำนวนกระสุนที่ยิงออกไป แต่วัดกันที่ความมั่นคงถาวรของแนวพรมแดน และการทวงคืนทรัพยากรธรรมชาติในอ่าวไทย กลับมาเป็นของคนไทยทุกคนอย่างเต็มภาคภูมิ การตัดสินใจที่เด็ดขาดในวันนี้จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยได้สำแดงแสนยานุภาพ และชั้นเชิงทางการทูตที่เหนือชั้นที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เสียงไซเรนในพนมเปญอาจจะค่อยๆเงียบลง แต่แผลเป็นจากวิกฤตการณ์ครั้งนี้จะเตือนใจเพื่อนบ้านทุกประเทศว่า อย่าได้ริอาจล่วงละเมิดอธิปไตยของไทย เพราะผลลัพธ์ที่ตามมานั้นเกินกว่าที่ใครจะแบกรับได้ไหว ประเทศไทยในศักราช สองพันยี่สิบหก ได้ก้าวข้ามผ่านเมฆหมอกแห่งความขัดแย้งและยืนหยัดอย่างแข็งแกร่ง ในฐานะผู้นำที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ บทสรุปของเหตุการณ์นี้คือ